ลูกไก่ไข่เพศผู้จะไม่ถูกฆ่าอีกต่อไปเมื่อนักวิจัยอิสราเอลค้นพบแม่ไก่พันธุ์ไข่ตัดต่อพันธุกรรมที่ลูกตัวผู้จะไม่ฟักออกเป็นตัว องค์กรการกุศลด้านฟาร์มเลี้ยงสัตว์ หรือ CIWF ประเมินว่าในอุตสาหกรรมผลิตไข่ แต่ละปีมีการฆ่าลูกไก่เพศผู้หลังจากที่พวกมันฟักออกมาจากไข่ไม่นาน ราว 7,000 ล้านตัวเพราะการที่ไม่สามารถออกไข่ได้ทำให้ลูกไก่เพศผู้ถูกฆ่าทิ้ง กระบวนการนี้ยังสิ้นเปลืองเวลาด้วย เพราะบริษัทต่างๆต้องคัดแยกลูกไก่เพศผู้จากลูกไก่เพศเมียหลังจากฟักออกมาไม่นานด้วยมือ รัฐบาลเยอรมนีได้ออกกฎหมายห้ามการฆ่าลูกไก่เพศผู้จำนวนมากในช่วงต้นปี 2022 และรัฐบาลฝรั่งเศสก็มีข้อเสนอคล้ายคลึงกันที่เริ่มใช้ในช่วงต้นปี 2023 ชาติในสหภาพยุโรปอื่นๆส่วนใหญ่ได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับการฆ่าลูกไก่เพศผู้ และหลายชาติเรียกร้องให้มีการออกกฎหมายห้ามฆ่าลูกไก่บังคับใช้ทั่วสหภาพยุโรป ด้านรัฐบาลสหราชอาณาจักรยังไม่ได้แสดงจุดยืนต่อเรื่องนี้ งานวิจัยนี้ทำโดยสถาบันวอลคานีซึ่งมีที่ตั้งอยู่ใกล้กับกรุงเทลอาวีฟในอิสราเอล โดยการพัฒนาไก่ที่เรียกว่าแม่ไก่โกลดา นักวิจัยอิสราเอลระบุว่าพวกเขาได้พัฒนาแม่ไก่ตัดต่อพันธุกรรมที่สามารถออกไข่และทำให้มีเฉพาะลูกไก่เพศเมียฟักออกมาเป็นตัว ส่วนลูกไก่เพศผู้จะไม่ฟักออกมา ความสำเร็จนี้อาจช่วยป้องกันการฆ่าลูกไก่เพศผู้หลายพันล้านตัวในแต่ละปีได้ ส่วนลูกไก่เพศเมียและไข่ที่มันออกมาตอนที่โตเต็มวัย ไม่มีร่องรอยของการดัดแปลงพันธุกรรมที่เกิดขึ้นแต่เดิม ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ใส่ DNA ที่ผ่านการตัดต่อพันธุกรรมลงในแม่ไก่โกลด้าที่สามารถหยุดยั้งการพัฒนาตัวอ่อนของลูกไก่เพศผู้ในไข่ที่พวกมันวางได้ โดย DNA นี้จะถูกกระตุ้นเมื่อไข่ได้รับแสงสีฟ้านานหลายชั่วโมง โดยที่ตัวอ่อนของลูกไก่ตัวเมียจะไม่ได้รับผลกระทบจากการรับแสงสีฟ้าแต่อย่างใด และจะมีพัฒนาการตามปกติลูกไก่จะไม่มียีนตัดต่อพันธุกรรมจากทางฝั่งแม่อยู่ในตัวของพวกมันและไข่ที่พวกมันวางด้วย โดยนักวิจัยบอกว่าเกษตรกรจะได้ลูกไก่เหมือนกับที่พวกเขาได้ในปัจจุบันนี้ และผู้บริโภคจะได้รับไข่เหมือนกับที่พวกเขาได้ในปัจจุบันนี้ทุกอย่าง ความแตกต่างเล็กน้อยในกระบวนการผลิตเพียงอย่างเดียวคือ ไข่จะได้รับแสงสีฟ้า ขั้นตอนสำคัญต่อไปในการวิจัยคือ การดูว่าแม่ไก่เหล่านี้และลูกไก่เพศเมียที่พวกมันผลิต ซึ่งจะวางไข่ให้มนุษย์บริโภคจะมีชีวิตผ่านช่วงอายุขัยทางการค้าโดยไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นหรือไม่